ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในรถเบนซ์นะฮะ GLE นะครับนี่ฮะ
Mirage Audio
นี่คือหน้าเดิมนะครับ ระบบเดิมของโรงงานก็ใช้งานได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะไปอธิบายทีละ
Osius right here.
step นะครับคันเบนซ์ GLE คันนี้นะครับติดตั้ง interface ระบบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Mirage Mirage World.
Android นะครับ ติดตั้ง Mirror Link เอาภาพมือถือขึ้นหน้าจอแบบไร้สายนะครับ ติดตั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี ดินเดียวนะครับ ไว้สำหรับเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของหัวหมอน Android ด้านหลังนะฮะซ้ายขวาตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ processor นะของ Alpine ให้ระบบเสียงมีคุณภาพมากขึ้นนะฮะอ่ะทีนี้เราไปดูทีละอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระบบเดิมของรถอยู่นะครับนะฮะผมจะไปที่ Android ก่อนนะครับ กดเข้ามานะครับที่ Android เนี่ย เราก็สามารถทัชสกรีนนะครับเพราะหน้าจอตอนนี้เราติดตั้งแผ่นทัชสกรีนเข้าไปแล้วนะฮะอันนี้เราก็สามารถที่จะกดทัชสกรีนนะฮะใช้งานนะฮะในส่วนของระบบ Android ได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะลองเข้า YouTube นะครับแตะเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะเพียงแค่เปิด Hotspot มือถือนะครับเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเล่นนะครับ YouTube นะฮะอ่านะครับแบบนี้เลยนะฮะออนไลน์ได้เลยนะฮะ
อาตมาไปสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์มาที่พระเดชพระคุณท่าน
อันนี้ก็จะออกจอด้านหลังด้วยนะครับ
แซวไปเบื้องต้นก็ไปจริงๆท่านสวิตพระอาทิตย์ตกสี่ทุ่มช่วงซัมเมอร์ตะลึงมากท่านเอากล้องถ่ายให้พ่อให้แม่ดูขออนุญาตไม่สำรวมนิดนึงเพราะว่า
ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับหัวหมอนด้านหลังก็ยังเป็นระบบ Android นะฮะ
มันตะลึงอ่ะสี่ทุ่มพระอาทิตย์ตก
คนนั่งหลังก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ
ประมาณสองทุ่มเนี่ยยังลืมตาอยู่เลย สามทุ่มก็จะตกสี่ทุ่มตกเออ
เล่น YouTube นะฮะแยกออกได้เลยว่าง่ายคือคันนี้ครบมากๆนะครับ
ห้าทุ่มตกเย็น ไปสวีเดนท่านสต็อกโฮล์มภูมิพลที่เก้าสวีเดนมีวัดต้นตาลใหญ่มากสองร้อยกว่าไร่
เล่นด้านหน้าก็ได้นะฮะจะเล่นด้านหลังแยกก็ได้นะครับหรือด้านหลังจะดูตาม ด้านหน้าก็ได้นะแล้วได้เป็นหัวหมอนตัวใหม่นะครับที่สเปคบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
ใหญ่มากท่าน และพระอาทิตย์ตกเที่ยง ทุ่มก็ตะลึงเที่ยงคืนพระอาทิตย์ตกตีหนึ่งยังสว่างสองสามสี่ห้ายังสว่างตีห้าครึ่งพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ความรวดเร็วหรูหรานะครับ ความคมชัดนะฮะสุดมากๆกับจอหัวหมอนตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะ
อาตมาตั้งใจใจว่าหากไม่ค่ำอาตมาจะไปวัด
ก็ไปเจอหัวหมอนตัวนี้ได้นะในงาน Motor Expo นะครับจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ
จะไม่นอนนั่นเองไปวัดจาน เพราะไปสามวันไม่ได้นอนสักวันเลย
นะฮะอ่ะโอเคนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะกดออกมานะครับ
ระหว่างระหว่าง ไปต่อฟินแลนด์อีกโอ้สิพระบ้านนอก
กดออกมานะครับ ก็ Google Map ได้นะฮะทุกอย่างได้หมดนะครับ คือเราต้องการที่จะเล่นอะไรนะฮะเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ นั้นๆนะฮะมาติดตั้งลงไปได้นะฮะอ่ะโอเค Google Map ได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการดาวน์โหลดแอปดีกว่านะครับนี่ฮะเข้า Play Store นะครับ แค่นี้เองนะพอเข้า Play Store มาแล้วนะครับ ก็จะเหมือนกับมือถือ Android ตัวหนึ่งนะครับแต่รอโหลดนิดหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเหมือนมือถือ Android เลยนะครับ เราก็ติดตั้งนะฮะแอปที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปได้นะฮะแบบนี้นะครับ นะฮะนี่คือความเจ๋งนะครับ ความเจ๋งของของ Interface Android นะครับ โอเคพอ Interface Android แล้วนะครับมาเล่นอะไรได้อีกคันนี้นะครับคันนี้ก็ยังมีในส่วนของ Mirror Link นะฮะผมกดเข้านิดหนึ่งนะฮะ โอเค ปิดนะครับ โอเคนะครับ มาในส่วนของ Mirror Link Mirror Link ก็คือการสะท้อนหน้าจอนะครับขึ้นไป ที่หน้าจอรถแบบไร้สายนะครับ ผมขอปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ นี่นะฮะ เจอแล้วนะฮะนี่ผมกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ เนี่ยฮะเชื่อมต่อกับมือถือขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับคนนั่งด้านหลังอยากจะส่งภาพในมือถือส่งหนังนะครับหรือต่างๆที่อยากให้ขึ้นหน้าจอนะฮะคันนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับออกข้างหน้าและหลังเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็คนที่เล่น Ragnarok อยู่ก็คงดูเหมือนผมเนี่ยครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชี True Money Wallet อันนี้ก็ตามมือถือทั้งหมดนะครับ
โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดออฟอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Eternal Love อี พี ที่ ยี่สิบสองแล้วสำหรับ
นะครับ
อี พี นี้นะครับแน่นอนเราจะไปสุ่มกาชาวัดดวงความเกลือกันต่อนะครับก็มีตู้แฟชั่นใหม่เข้ามานะครับ
อันนี้คือเล่นตามมือถือทั้งหมด นะฮะ